ครับ ห้าพันบาท การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หนึ่งหมื่นบาทนะครับ บริษัทชัยมิตร สู่น่านตำนานชนกองเหลืองเมืองเจ็ดสายน้ำงามรับวัดบุญยืนเรือเรื่นแข่งเรือออกภาษา
เจ้าเป็นเนื้อของเก่านะเจ้าใจฝีพายในหมู่บ้านในชุมชนนะเจ้าอายุสี่สิบห้าขึ้นไปนะเจ้าเทพทานทิพย์บ้านชัยสถานอำเภอเวียงสาเทพสุวรรณชัยสถานอำเภอเวียงสา ช้อนทองทิพย์วัดบึงเจริญอำเภอเวียงสาเทพสุนทรสากลบ้านดอนไซอำเภอเวียงสาเทพต้าน้ำบ้านป่าคาอำเภอเวียงสาพระประธานใบหมู่หนึ่งหมู่แปดอำเภอเวียงสา
วงโยนี่โรงเรียนเวียงสาใช่ไหม
วัดขุนสานาวาศักดิ์สิทธิ์บ้านสังเดชอำเภอเวียงสา ขุนประตูทองอำเภอแก้วอำเภอเวียงสา ก็มีเนื้อทั้งหมดในวันนี้นะเจ้าก็ขอพี่น้องนะเจ้าเนาะถึงเวลาแล้วเตรียมตัวนะเจ้า
อาจารย์โรงเรียนเวียงสาเนาะ
เตรียมของมาแล้วก็ขอบอกว่าถ้วยพระราชทานจะ
โรงเรียนสาอ๋อ อ๋อสาอ๋อครับ
มาถึงบริเวณกองอำนวยการของเขานี้ภายใน
โรงเรียนวงโยทวายทิศจากอำเภอเวียงสาเอ้ยจากโรงเรียนสานะครับ
นาทีนี้เจ้าเพราะฉะนั้นก็เรื่อง มีส่วนเกี่ยวข้องก็ขอเชิญมาที่กองอำนวย
นี่ก็ ขบวนถ้วยพระราชทาน
ไปตะกี้ก็จะเป็นเรือเล็กโอเพนน่านจำนวนหกลำเรือเล็กเวียงสาสารสัมพันธ์ก็เป็นเรืออำเภอเวียงสานะครับจำนวนสี่ลำเรือกลางแปด
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนะครับได้พบปะนะครับกับ ตามสูติบัตรนะครับของเรือประเภทต่างๆครับ ครับในโอกาสนี้
เวียงสาในนามของคณะกรรมการจัดงานประเพณีแข่งเรืออำเภอเวียงสาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเวียงสาและผู้เข้าร่วมงานประเพณีแข่งเรือวันออกพรรษาตานก๋วยสลากวัดบุญยืนพระอารามหลวงอำเภอเวียงสาชิงถ้วย จึงถือเป็นประเพณีท้องถิ่น ของชาวจังหวัดน่านและเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอเวียงสาที่ได้จัดให้มีได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพลานามัยที่ดีและมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย สี่เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเสริมสร้างเอกลักษณ์ของอำเภอเวียงสาตลอดจนจังหวัดน่านเวียงสาและอำเภอใกล้เคียงได้ส่งเรือยาวเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สามสิบสอง ลำโดยแยกประเภทการแข่งขันดังนี้ หนึ่ง ประเภทเรือเล็กแบ่งเป็นเรือเล็กโอเพ่นน่านจำนวนแสนบาท สอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจำนวนหนึ่งแสนบาท สาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านจำนวน หกหมื่น บาท สี่ สำนักงานเครือสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงานประเพณีแข่งเรือวันออกพรรษาตานก๋วยสลากวัดบุญยืน พระอารามหลวงอำเภอเวียงสาชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราช สยามบรมราชกุมารี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญครับ
สิบห้าเนี่ยเกิดจากโรคไม่ติดต่อ เกิดเพราะเกิดจากภาวะ เกิดจากพฤติกรรมของการกินการอยู่การใช้ชีวิตของพวกเรา นะครับ ผมต้องขอบพระคุณ ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานครับผู้มีส่วนร่วมทุกทุกคนโดยเฉพาะเทศบาลตำบลเวียงสานะครับ นายกพงษ์นรินทร์ที่ให้ความสำคัญตรงนี้ และพี่น้องชาวเวียงสาเราถือว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มาก ในการแข่งขันครั้งนี้ผมต้องขอบคุณทุกฝ่ายครับที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ การส่งนักกีฬาส่งเรือแข่งเข้าร่วมสนับสนุนซึ่งตีเป็นมูลค่าเป็นตัวเงินไม่ได้นะครับหลายล้าน หลายล้านนะครับเพราะว่าแต่ละหมู่บ้านเองทุ่มเทเสียสละ ช่วยกันในการออกทุนทรัพย์เพื่อจะให้ได้มาซึ่งประเพณีที่พวกเรารักและต้องการสนับสนุนให้คงอยู่ตลอดไป การจัดงานประเพณีแข่งเรือวันออกพรรษาปีนี้นะครับทุกปีสองพัน แต่ห้ามนะครับ พนันแพ้และห้ามที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งกัน ขอให้เล่นอย่างสนุกสนานนะครับ และก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้กล่าวไว้ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีแข่งเรือวันออกพรรษา ตานก๋วยสลากวัดบุญยืนพระอารามหลวงอำเภอเวียงสาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
ใช่
โดยการชูน่านโมเดลนะครับจบงานแข่งเรือปลอดเหล้า ของสสสช่วยลดปัจจัยเสี่ยงกระตุ้นเศรษฐกิจรองรับนโยบายเศรษฐกิจสุขภาพ
มาเจ้าเนาะเจ้าหลังน้ำเมืองต่อไปนะเจ้า สำหรับเฮือสวยงามกับมาอภัยเลยนะเจ้าเด้อมาได้ผากคือพ่อแม่พี่น้องฟังก็มาจมพระเจ้าเลยว่าบ่ฮู้เฮือหยังเป็นเฮือหยังนะเจ้านะเจ้า นำมาโดยอาจารย์สุนทรพันธมิตรและคณะ มือกลองนั่นจะมีหนานซุกจันยาอยู่คนเนอร์ดีกลองทุกทุกทุกมือ
อวดเกี้ยวโงกงอสง่างามลำตัวนี่จะได้ทาสีสวยสดและก็มีลวดลายที่สวย เอกลักษณ์น่านมีจำนวนแปดลำด้วยกันนะครับถือเป็นความยิ่งใหญ่ของเจ้าเวียงสานะครับที่ได้ร่วมทำการแข่งขันและชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเป็นประจำทุกปีครับ ทดสอบ ครับปันโถสุ
อ่ามีอ่า บุตรปกนะเจ้าประกอบกันด้วย มีแม่ฟ้อน แล้วก็มี นั่งตัวก้นแม่นะเจ้าด้านหน้าจะเป็นหนุ่มเสื้อผ้าอ้อมเช่นเดียวกันนะเจ้านี่ก็คือเรือสวยงามของพี่น้องบ้านดอนแต่งนะเจ้าเอกลักษณ์ของเขาคือหัวเรือ
แต่ละปีนี่มีประวัติความเป็นมาเพื่อนว่าเอาสลากใส่หัวเหียนี่สมัยก่อนนี่มีการตานสลากแต่ละหัววัดแต่ละคุ้มน้ำมันก็จะเอาเหือลองเอาตัวเจ้าใส่ไป
ใจละเจ้า เอาเรือล่องมาเจ้า
นะครับเอาก๋วย
เป็นแหมหนึ่งลำเรือนะเจ้า
เปิดถามบ้านบงแม่นก็คือปัจจัยบ้านบุญเหลือง <laughs> ใหญ่ขนาดไหนทั้งหมดหกลำอาจารย์สุธี
บ้านบุญเหลืองละบ้านบุญเหลืองละ
ครับบ้านบุญเหลืองการต่างๆเป็นเวลาสามปีนะต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งเป็นเนื้อหงแบบภาคกลางนะครับโดยนายเลิศพกเกิดจากจังหวัดพิจิตรนะครับได้นำลงแข่งขันงานประเพณีแข่งขันนะครับที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านนิวัฒน์งามธุระ
อ๋อมีธงพระราชทานกราบสมาอภัยเลยเจ้า
เอาบุญเหลืองเป็นเยียเกาเยียแกของบ้านเวียงของเวียงสาเขา นี่คือความยิ่งใหญ่ ของ การแข่งขันเนี้ยตานก๋วยสลากวัดบุญยืนพระอารามหลวง นะครับจุดเด่น นะครับจะมีธงกับพี่น้อง ธงที่อยู่หัวเฮียหรือว่าจ้อนั่นน่ะ เป็นจ้อที่ เสือเท่าบุญเหลืองเนี่ย ไม่ได้รับมาจากในการแข่งขันเนี้ย ในงาน ถวายพระกฐินสามัคคีนครน่าน นะครับเมื่อปีสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เปิดแข่งกันสามปี นะครับ ปรากฏว่าเสือเท่าบุญเลี้ยงเนี่ยครับเชียร์แต่ปีสุดท้ายถ้าไข่ได้ธงนี่ไข่ชนะ จะคือเรื่องของการตีก็กองตีปานล่องหน้า นะครับซึ่ง ดนตรีนี่จะมีตีเดียวในประเทศไทยในโลกก็ว่าได้ ใจในการแข่งขันนี้ถ้าเป็นมึงสาวนี่นะ ก็จะตีปานในงานตานก๋วยสลาก ตอนตีแห่ก๋วยเข้าวัด ก็จะมีขบวนข้องกองตีปานเนี้ยแข่งเนี่ยไปห้ามก๋วยสลากตามบ้าน
เจ้านี่เขากำลังโชว์เรือเอกลักษณ์นะเจ้าเนาะ เรือเอกลักษณ์ที่เป็นโชว์ล่องแม่น้ำมาคือเขาพอว่ะ เจ้าเป็นเรือเอกลักษณ์ที่จะใส่หม้อห้อมนะเจ้าอาจารย์ราเชน
ครับอันนั้นคือเป็นการย้อนอดีต
เจ้า
ในอดีตนั่นคุยจะไปเป็นเสื้อคนเรียกว่าเป็นเป็นชุด ชุดพระราชทานเอ้ยไม่ใช่ชุดอินเตอร์ก็ว่าได้ งานศพงานเม้งงานปอย
ชุดสหประชาชาติเนาะชุดใส่ไปได้ทุกงานนะเจ้าเสื้อหม้อห้อมบ้านเขา
ใช่ชุดงาน เพราะนั่นเวลา วัดบุญยืนเขาเนี่ยอายุน้อยกรุงเทพสี่ปีเนี่ยเพราะปีนั้นมันปีครบสองร้อยปี ก็เลยจำได้ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อ๋อเข้ามาแล้วพี่น้องเลย ตอนนี้เฮียทุกหลังจะมาจอดตั้งหน้า คือมันเริ่มมีการผลิตผ้าขายแล้ว
เจ้า
แต่มอฮอมนี่จะเป็นยุคก่อนเพราะว่าสมัยนั้น ผ้าที่มาจากกรุงเทพมาจากโรงงานยังผมมีเตี้ย นะครับเสื้อมอฮอมก็ได้จากการต่อหู นะครับได้เป็นสีของฝ้ายแล้วเปิดเก่า
เอาสีขาวมาย้อมเนาะ
ใจเปิดเก่าไปห้องไปจกเหมือนว่าจกฮอม
เจ้า
นะครับจกฮอม นะครับเหมือนว่าเจ้าอุ้ยก็เลยเป็นของเจ้าอุ้ย นะครับเพราะในอดีตในตำนานของเมืองน่านหลายๆอย่างเนี่ย จะมีเจ้าอุ้ยนี่แบบ น้องบ้านต่างจุดพี่น้องตอนนี้สบายวางพายแล้วก็ปล่อยไหลไป